สอบสมรรถภาพร่างกาย การสอบคัดเลือกเข้าปฏิบัติงานในกองทัพบกประจำปีงบประมาณ 2565 สวัสดีครับ วันนี้มาดูในหัวข้อของการทดสอบสมรรถภาพร่างกายนะครับ ของนักเรียนนายสิบทหารบกนะครับ และการสอบคัดเลือกบุคคลเข้าปฏิบัติงานในกองทัพบกนะครับ ช่วงอายุ 18-30 ปีนะครับ ว่ามีสถานีใดบ้างนะครับ สถานีที่1นะครับ สถานีว่ายน้ำนะครับ 25 เมตร ไม่จำกัดเวลานะครับ ไม่จำกัดเวลา ผู้เข้ารับการทดสอบต้องว่ายน้ำได้อย่างน้อย 25 เมตร และต้องไม่ปฏิบัติ ผิดเงื่อนไขการทดสอบ จะถือว่าผ่าน หากว่ายน้ำไม่ได้ภายในระยะเวลาที่กำหนด หรือปฏิบัติผิดเงื่อนไขอย่างใดอย่างหนึ่งของการทดสอบจะถือว่าไม่ผ่านนะครับ ในสถานีที่1นะครับว่ายน้ำไม่มีคะแนนมีเกณฑ์ผ่านกับไม่ผ่าน สถานีที่2นะครับ เป็นสถานีดันพื้นนะครับ ดันพื้นจับเวลา2นาทีนะครับจับเวลา2นาที ช่องนี้นะครับที่ขีดเส้นนี่จำนวนครั้งนะครับที่ทำได้นะครับ ถัดมาจะเป็นคะแนนนะครับ จะสลับกันแบบนี้นะครับ จะสลับกันจำนวนครั้งนะครับทำได้1ครั้งเนี่ยจะได้2คะแนน นะครับ2ครั้งในขอแก้ไขทำได้1ครั้งได้2คะแนนทำได้2ครั้งได้4คะแนนนะครับ3ครั้งได้6คะแนนนะครับ เรามาดูในคะแนนเต็มของสถานีนี้นะครับ สถานีนี้คะแนนเต็มของเขาอยู่ที่ทำได้84ครั้งนะครับ84ครั้งจะได้100คะแนนนะครับ84ครั้ง100คะแนน83ครั้งจะได้97คะแนนนะครับเดี๋ยวไปดูในภาพของการย่อขยายให้ดูนะครับ นี่นะครับ ดันพื้น2นาทีนะครับ2นาที2นาทีนี่มี จำนวน120วินาทีนะครับ120วินาทีนี่ทำให้ได้84ครั้งจะได้100คะแนนนะครับ100คะแนนครึ่งหนึ่งของ สถานีนี้นะครับทำ34ครั้งนะครับ จะได้50คะแนนนะครับ50คะแนน เรามาดูในสถานีต่อไปนะครับ สถานีต่อไป เป็นสถานี ลุกนั่งนะครับ ลุกนั่งนะครับลุกนั่งจับเวลา30วินาทีนะครับทำ1ครั้งได้1คะแนน2ครั้งได้2คะแนน มาดูคะแนนเต็มนะครับ คะแนนเต็ม100คะแนนนะครับ จำนวนครั้งที่ต้องทำเนี่ย38ครั้งนะครับ37ครั้งได้98 38ได้100 36ครั้งได้95และกลับมาดูในหัวข้อนะครับ ข้างบนนะครับ ก็คือสถานีลุกนั่งเนี่ยจับเวลา30วินาที30วินาทีทำได้38ครั้งดังนั้น1ครั้งเนี่ยต้องทำให้ได้ ขอแก้ไขนะครับ ดังนั้น1วินาทีต้องทำให้ได้1ครั้งนิดๆนะครับ1ครั้งนิดๆซึ่งผู้เข้ารับการทดสอบนะครับหรือนักเรียนที่จะไปสอบเนี่ยต้องฟิตร่างกายมาอย่าง ดีเยี่ยมเลยนะครับ เพราะว่ามันมากกว่าเวลาที่กำหนดแน่นอนนะครับ จำนวนครั้ง สถานีต่อไปเป็นสถานีดึงข้อนะครับสำหรับดึงข้อนั้นนะครับไม่จับเวลานะครับไม่จับเวลา คะแนนเต็มของเขาอยู่ที่100คะแนนนะครับ100คะแนน100คะแนนจะได้ คะแนนเต็ม15ครั้งนะครับ15ครั้ง14ครั้งเนี่ยได้92นะครับ13ครั้ง ได้85 12ครั้งได้78ดูช่องว่าง ระหว่างคะแนนแต่ละครั้งนะครับก็ค่อนข้างมากนะครับค่อนข้างมาก1ครั้งเนี่ย10คะแนนนะครับ2ครั้ง15คะแนน3ครั้ง20คะแนนนะครับ ก็ผู้เข้ารับการทดสอบก็ต้องไปฟิตซ้อมร่างกายมาเป็นอย่างดีนะครับสำหรับสถานีนี้นะครับ ต่อไปสถานีสุดท้ายเป็นสถานีวิ่ง 1,000 เมตรนะครับ 1,000 เมตร คะแนนเต็มของเขาเป็น100คะแนนนะครับส่วนเวลานะครับเวลา 3.25 นะครับซึ่งผู้เข้ารับการทดสอบนะครับจะต้องวิ่งให้น้อยกว่าเวลาหรือเท่ากับเวลา 3.25 จึงจะได้คะแนนเต็มนะครับ 3.30 นะครับนาทีนะครับ จะได้95คะแนน 3.35 90คะแนน 3.40 85คะแนน 3.45 80คะแนนนะครับ และคะแนนที่สุดท้ายของที่จะมีคะแนนก็คือเวลา 5.05 นาทีนะครับได้0นะครับ5นาทีจะได้5คะแนนนะครับ 4.55 จะได้10คะแนนนะครับดังนั้นนักเรียนและผู้เข้ารับการทดสอบจะต้องไปฝึกซ้อมวิ่งนะครับและจับเวลาตัวเองนะครับในสถานีนี้ใน 1,000 เมตรนะครับว่าเราจะได้กี่คะแนนนะครับ มาดูในหัวข้อเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขตามเกณฑ์การทดสอบนะครับ ซึ่งระบุไว้อย่างชัดเจนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับข้อที่1เกณฑ์ขั้นต่ำสถานีว่ายน้ำนะครับไม่มีคะแนนไม่มีเกณฑ์ขั้นต่ำเป็นการวัดผลผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ต่อไปสถานีดันพื้น ต้องดันพื้นได้นะครับไม่น้อยกว่า10ครั้งนะครับนี่นะครับเป็นเกณฑ์ผ่านของเขาไม่น้อยกว่า10ครั้งภายในวงเล็บจะต้องมีคะแนน20คะแนน สถานีลุกนั่งนะครับต้องลุกนั่งได้ไม่น้อยกว่า10ครั้งนะครับ ต้องมีคะแนน18คะแนน สถานีดึงข้อนะครับ ต้องดึงข้อได้ไม่น้อยกว่า1ครั้งนะครับ10คะแนน สถานีวิ่งนะครับต้องใช้เวลาไม่เกิน 5.05 นาทีนะครับ ต้องใช้เวลาไม่เกิน 5.05 นาทีนะครับ ข้อที่2หากผู้เข้ารับการทดสอบไม่ผ่านตามเงื่อนไขหรือเกณฑ์ขั้นต่ำของสถานีใดสถานีหนึ่ง จะถือว่าผู้เข้ารับการทดสอบขาดคุณสมบัติในการเข้าปฏิบัติงานในกองทัพบก ประจำปีงบประมาณ 2565 นะครับ ข้อที่ 3 กรณีคะแนนการทดสอบของผู้เข้ารับการทดสอบต่ำกว่า 50% ของคะแนนทั้งหมดนะครับต่ำกว่า 50% ของคะแนนทั้งหมดนะครับ ภายในวงเล็บนะครับภายในวงเล็บ มันจะมีทั้งหมด 400 คะแนนนะครับคิดเป็น 100% นะครับ 400 คะแนนคิดเป็น 100% จะถือว่าขาดคุณสมบัติในการเข้าปฏิบัติงานในกองทัพบกประจำปีงบประมาณ 2565 นะครับ ข้อที่ 3 นะครับก็มาคิดดูนะครับก็คือ เกณฑ์ขั้นต่ำนะครับในสถานีที่ 1 นี่ไม่มีแค่ผ่านกับผ่านนะครับแล้วก็มี นี่ครับอีก 4 สถานีดันพื้นลุกนั่งดึงข้อวิ่งนะครับ การคิดคะแนนนะครับ ผู้เข้ารับการทดสอบต้องได้ 50ต้องไม่ต่ำกว่า 50% นะครับต้องไม่ต่ำกว่า 50 นะครับก็คือทุกอย่างเนี่ยต้องผ่าน ครึ่งหนึ่งของเขาไปนะครับครึ่งหนึ่งของเขาไป คิดเป็น 100% นะครับแต่ถ้าจะให้มั่นใจดีๆนะครับผู้เข้ารับการทดสอบก็ต้องฟิตร่างกายมา 4 สถานีนี้นะครับ ให้ได้คะแนนมากที่สุดนะครับหรือเต็มไปเลยนะครับเต็มไปเลยส่วน สถานีว่ายน้ำก็มีแค่เกณฑ์ผ่านนะครับ ก็ไปศึกษานะครับข้อมูลและฝึกซ้อมร่างกายให้ดีๆนะครับให้ดีๆเรา ต้องผ่านนะครับทั้ง 4 สถานีไม่ต่ำกว่า 50% นะครับไม่ต่ำกว่า 50% นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้หากมีประโยชน์ฝากกดติดตามและฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับนักล่าฝันในสนามนายสิบทหารบก 2565 นะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิป